มดแดงรักษารัง ไทยรักษาคลังหลวง พี่น้องทั้งหลายฟังให้ถึงใจทุกคนนะ เราเป็นเจ้าของสมบัติคลังหลวงนี้ทุกคน มดแดงมันอยู่ในรังของมัน มันรับผิดชอบในรังของมัน ช้างมามันก็ไม่ถอย มดแดงตายก็ตาย มดแดงยอมทั้งรังเลย ช้างก็ช้างเถอะ ภูเขาทั้งลูกก็มา มดแดงจะไม่ถอย นี่พี่น้องทั้งหลาย เป็นเหมือนมดแดงที่รักษาสมบัติคือคลังของชาตินี้ เราจะรักษาแบบไหน แบบมดแดง หรือจะแบบไหน แบบพากันเผ่นๆ เปิดตับให้คนกินจนหมดงั้นเหรอ เข้าใจเหรอ ถ้าเป็นแบบมดแดงต้องเป็นตัวของตัวทุกคน มีสิทธิอำนาจเต็มที่ในการรักษาสมบัติ เพราะสมบัตินี้เป็นสมบัติของคนทั้งชาติ 62 ล้านคน เป็นเจ้าของด้วยกันทุกคน สมบัติกองนี้เป็นหัวใจของชาติโดยตรง ไม่ได้เป็นของใครนะ สมบัติมีเจ้าของ ตั้งแต่หมาก็ยังหวงซากมัน นี่คลังหลวงเป็นหัวใจของชาติ ไม่ใช่ซาก แล้วจะมีราคาต่างกันยังไงกับที่ว่าซาก หมามันก็หวงซากมัน แต่นี่ไม่ใช่ซาก หัวใจของชาติจะไม่หวงได้ยังไง คนเรามันต้องหวง คอขาดขาดไปเลย อ้าว พูดยกตัวอย่างไม่ต้องมากแล้วนะ เงินนี่สองชั่ง ว่างั้นเลยนะ พ่อกับแม่มอบให้กูแล้วตายไปแล้ว กูเป็นคนรักษา เอ้า โจรมารคนไหนจะมายึดเป็นกรรมสิทธิ์ของมัน ให้มึงมาทั้งโคตรทั้งแซ่ของมึง บอกอย่างนั้นเลย ให้ไปจดจารึกมา มาก็ผางเดียวขาดสะบั้นเลย อำนาจสิทธิ์ขาดของความเป็นเจ้าของของใช่ไหม